เจ้านิชื่อว่าโทนีทีมาร์ังการยูภาควิชารควบวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งชาติเจ้าสำหรับแห่งบัรดานใจในการเข้ามากวบคุมในครั้งนี้แนนข้าพเจ้าอยากสร้างคิดเราต่อคิดเป็นของตัวเองเข้าประกอบเขาในการสร้างคือการเรียนการสอนและคือเขาเนาะสภาพปัจจุบันนี้สภาพโควิดกำลังแพร่ระบาด หลายการจัดการเรียนการสอนเรียนกรจัดรูปแบบออนไลน์ดังนั้นรื่อการสอนที่เป็นคลิปวิดีโอนี้จึงคิดว่ามีความสำคัญายในการประกอบการเรียนการสอนภายหลังการจบการทุกขุมในครั้งนี้เนาะข้าพ,พเจ้ากหวว่างว่าข้าพ,พเจ้าจะสามารถตัดต่อสั่งคลิปวิดีโอที่จะใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนด้วยตนเองและจะนำเอาความรู้ที่ได้จากอาจารย์สมเจตนี้ไปถ่ายทอดให้นักเรียน ว่า,วา,วา,วามีนักเรียนผู้ใหญ่นะที่มีความสนใจในการตัดต่อสร้างวิดีโอเพือฮักใซตคนในเรียกในงานต่างๆเนะ